สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดร์กอล์ฟอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้าครับวันนี้เราจะมาทดลองการเอ่อออกรอบครับตอนนี้ผมก็ใช้ driver ไอ้ไอ้เมื่อกี้ครับผมใช้ driver จนมาถึงตรงตรงนั้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปตีตรงนั้นต่อกันนะครับ
วันนี้มาใครครับมาใคร
มากับโปรลุตครับ
bye bye ครับโปรรถโอ้โหนะครับวันนี้แดดแดดดีนะครับวันนี้
แรงมากเลยครับ
อ่าโอเคครับไปดูกันครับมา
ไปครับ อ่าตอนนี้ผมก็เจอลูกแล้วครับนี่ครับ แต่ตรงนี้ก็มีแต่รอยรถไถครับนี่ครับโอ้โห มีแต่รอยรถไถเลยครับดีนะที่ผมไม่ได้ไปตกตรงรอยรถไถเนี่ยถ้างั้นลำบากเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้ผมก็จะชิปนิ่มๆไปธงเหลืองใกล้มากเลยอ่ะ ผมว่าถ้าเกิดว่าใช้ pitching คือน่าจะไม่รอดต้องใช้ sand wedge นะครับใกล้ๆ โหเกือบถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะชิปอีกครั้งเดียวครับ อันนี้พาสามครับ มาดูกันเดี๋ยวครั้งสุดท้าย โอเคครับตอนนี้เรามาตกอยู่ตรงนี้หญ้ายาวครับ นี่ครับ มา ไปหลุมต่อไปกันนะครับมาดูซิว่ามันจะ ตีได้กี่ครั้งก็คือพาเท่าไหร่ครับ แต่หลุมนี้นะครับเราจะไม่พันนะครับเพราะว่าหญ้ามันยาวนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปตีหลุมต่อไปพาสามธงเหลืองตรงป้ายร้อยห้าสิบครับ ระยะก็ได้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหลานะครับ ผมจะใช้เหล็กเจ็ดแต่ว่าผมจะปักทีสั้นๆนะครับจะได้ไปถึง โอ้เกือบถึงแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วครับผมในการออกรอบของผมเนี่ยครับ แต่ ออกรอบครับก็ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะหมดนี่ครับเพียบเต็มตะกร้าเลยอ่าแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าสำหรับใครที่อยากมาที่นี่ก็สามารถมาได้เลยที่สนามไดกอล์ฟอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้าครับนี่นะครับ อากาศดีมาก แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนแดดเปรี้ยงไปหน่อยนะครับ ก็เลยตีไม่ได้เยอะมากแก่แค่แต่ตอนนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัว bye bye ครับ แต่ว่าก่อนจะ bye bye ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดแล้วสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัว bye bye สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอไปตีต่อที่ตรงนู้นแล้วนะครับ